แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
คุณภูริศอัปเดตมาว่าทางตำรวจกำลังตามตัวอยู่ครับ แต่ยังไม่เจอ
แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะนาวา พี่ขอตัวไปโทรศัพท์ก่อนนะ
นาวาขอโทษนะครับที่ทำให้พี่ประภาต้องมากังวลเรื่องนาวา
นาวาไม่ได้ผิดอะไรเลย นาวาไม่ต้องขอโทษหรอก เพราะหลังจากเนี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนาวาอีกอะ นาวาต้องรีบบอกพี่นะ เข้าใจไหม
ครับ
นาวาเจ็บตรงไหนอยู่ไหม
ไม่ละครับ
ถ้าเป็นไปได้อะ พี่อยากให้นาวาอยู่ข้างพี่ตลอด พี่อยากจะอยู่คอยดูแล ปกป้องนาวานะ
ขอให้ผมได้ดูแลคุณไปตลอดได้ไหมอะนาวา
นาวาเข้าใจนะครับ ที่พี่ประภารู้สึกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่ชายที่แสนดีของนาวา นาวาคงรู้สึกไม่ต่างกันนะ
พี่ชายแสนดี เดี๋ยวพี่ไปอุ่นข้าวให้กินนะ อาหารมันเย็นหมดแล้วอะ ครับ